ชีวิตมนุษย์คนเรานี่มีความสุขอยู่ได้ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาติได้อย่างสดชื่น เพราะฉะนั้นเราก็ควรอนุรักษ์ธรรมชาติให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ และเราก็จะพบกับบรรยากาศที่สดชื่นร่มรื่นและแจ่มใส ซึ่งในธรรมชาตินี้จะมีสิ่งที่สดใส สดชื่นและสวยงาม พร้อมกับบรรยากาศ ที่ให้เราสูดลมหายใจเข้าไปอย่างเต็มปอด พร้อมกับความสดชื่น ไม่เหมือนกับการสูดกลิ่นอากาศควันรถ หรือว่าสิ่งที่เป็นมลพิษ ซึ่งเราสูดหายใจเข้าไปแล้วมันอาจจะทำให้เราหายใจไม่สดชื่น รู้สึกไม่ชื่นบานครับ ยังไงเราก็อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ควรจะอนุรักษ์สิ่งที่เป็นธรรมชาติไว้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันนะครับ อย่าทิ้งขยะไปเรื่อยนะครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดให้กับโลกใบนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย